ศาสตร์ครอบหม้อ
คาถาอุปคุตทำอย่างนี้พระอุปคุตไทยก็เป็นคาถาฟันเหมือนกันฟันอย่างเช่นผีเข่า
ก็มีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันค่ะ เพราะว่า อาจารย์ทำออนไลน์ได้คือเราอยู่ที่บ้านเนาะเห็นอาจารย์ทำพิธีครอบหม้อ
พระอุปคุตเนี่ยนะคะท่านจะมี ฤทธิ์ทางด้านปราบมาร ปราบโลกปราบไพ่โลกมารปราบปราบผีนะคะ
ก็อธิษฐานจิต ในการที่จะสื่อสารว่า
แล้วก็คาถาพุทธจักร นะคะให้เราแก้นะคะบรรทัดสุดท้ายอาปาตุขะ
เราก็มีอาการตาพร่ามัว ขับรถน้ำตาจะไหล เจอแสงไฟน้ำตาจะไหลตลอดอะค่ะ
ให้เป็นอาปาตักขา
เสร็จแล้วก็เลยอธิษฐานจิตว่า
นะบรรทัดสุดท้ายเลย ขะเป็นขา
ขอบารมีครูครูอาจารย์เนาะ ได้ปัดเป่าสิ่งที่เรา
อาปาตุขะ กาออกให้เป็นอาปาตุขะ
เป็นอยู่ ให้หาย ก็อธิษฐานจิต ช่วงที่อาจารย์ทำครอบหม้อให้คนไข้อยู่
ขอไข่สลาดอเด็กจากขอไข่สลาเป็นขอไข่สลาดอเด็ก
พอเราก็สังเกตจากเสียงตัดเม็ดข้าวสารดังแป๊ก
คาถาพุทธจักรนะโลกที่เป็น
แป๊กแป๊ก แล้วก็ฟังว่าอาจารย์บอกว่าเปิดหม้อ
สะเก็ดเงิน เรื้อรังมะเร็ง
ก็เลยลืมก็อาจารย์จะบอกว่าให้ลืมตาเสร็จแล้วเราก็ลืมตาตามพอลืมออกมามันสว่าง
นะโรคเรื้อรังเนี่ยจะต้อง ฟันด้วยคาถา พุทธจักรเพราะฉะนั้นหน้าเก้าเวลาที่จะเป็นเป่าเราก็จะเป่าทางหน้า
มันสว่างวาบเหมือนข้างๆเนี่ย
เพื่อที่จะฟันให้แรงขึ้นแรงขึ้นให้คาถาแรงขึ้น
มันจะกว้างขึ้นแล้วข้างหน้าเหมือนมันสูงขึ้น
นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะถ้าคนไข้คนไหนนี่แบบว่า
พื้นข้างหน้ามันจะสูง แต่ตาเราจะสว่าง ก็หลังจากนั้นมาก็โอเคตามันก็ดีขึ้นนะคะ
แบบหน้าตาเศร้าๆดวงตก
ค่ะอันนี้คือ
ดวงไม่ดีป่วยหนักอย่าเพิ่งฟันเขาเนี่ยไปเสริมดวงก่อนให้เพิ่นมีแรงมีกำลังในการต่อสู้
มันปาฏิหาริย์มาก แล้วมันเป็นเรื่องที่ว่าเหลือเชื่อ สิ่งที่เราอธิษฐานจิตเฮ้ยมันเป็นไปได้ด้วยเหรอ
ฟันมาเบิ่งคนเนี่ยเด้อพี่น้องการที่ฟันบ่อยๆเป่าเยอะๆไข้แตกนะไข้แตก
ตอนแรกก็เห็นแต่เป่าออนไลน์ อันนี้ข้อหม้อออนไลน์ก็เลยลองดูอะค่ะ อันนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
ขับรถกลางคืนไม่ได้ไง
ไข่แตก ผู้ใดเป็น
อ่าฮะ
กลาง
หนักๆเรา
อ่า
คืนนี่ถอยเลย
ต้องเสริมแรงก่อน
อ่า
ต้องให้
นะแล้วก็ค่อยๆเบาๆค่อยเพิ่มเลเวลนะคะ
แฟนให้ผมน่ะขับแทน
ทุกท่าน
ไม่กล้าขับ
บางคนแบบเป่าสู้มือเป่าเอามือละ 10 รอบแต่
แสงเขาบอกว่ามีแสงไม่รู้แสงอะไรแสง
เป็นดาว
ตกใจ
ไฟรถเนี่ยมัน
กระจาย
เลย
แสง
ดาว
นะ
กระจาย
กระจายมันจะ
วันหนึ่งละ10
เข้าหน้าเรา
เต็มตาเรา
รอบ
อืม
ทุกวันนี้รู้สึกว่าจะขับเอง
ต่อไปหน้า 10 นะคะลองนั่งหน้า 10
ขับรถได้ แต่กลางคืนถ้าฝนตกก็จะไม่ได้ ก็มันจะ
ครับ
อืม
ฝนตกนี่ไม่ให้ขับอยู่แล้ว
เป็นดาวกระจายเป็นดอกเนาะ
อันนี้ถ้าน้อมรับพลังทางออนไลน์
หน้า10 นะคะคาถาเป่าไมเกรน
ค่ะ
กับการครอบหม้อในกี่ครั้ง
ปวดหัวแก้ปวดทุกชนิด
หลับตาหลับตามันจะ
ที่เห็นผลนะ
สองครั้งค่ะ
เกี่ยวกับสมอง
ฮะ
สองครั้ง
ส
อ๋อ
ครั้งแรกก็ได้แล้วค่ะอาจารย์
โต สมองนะคะเกี่ยวกับสมองทุกอย่าง
คนที่หนึ่งที่สองที่อาจารย์ทำคือคนที่หนึ่งหนูก็ตั้งใจ
นะคาถาเป่าไมเกรนปวดหัวแก้ปวดทุกชนิดมีใครหน้าเมื่อวานที่ว่าเป็นเกี่ยวกับโรคสมองอาจารย์เก่งใช่ไหมคุณหมอเก่ง
คนที่สองหนูก็ตั้งใจ สองคนแรกที่อาจารย์ทำพิธีเลยค่ะอันนี้ได้ ทุกวันนี้ก็ได้
นี่เลย
คือตาน้ำตาจะไม่ไหลละแล้วชอบนั่ง
คาถานี้เกี่ยวกับโรคสมองทุกชนิด
เนี่ย ขยิบขยิบตา
นะคะ
ตอนนี้ก็ไม่ต้องขยิบตา
ใช่ค่ะซึมเศร้าก็ได้
หายจริง
เนี่ยค่ะคาถาเป่าไมเกรนปวดหัวแก้ปวดทุกชนิด
ก็เลยว่าเฮ้ยมันอัศจรรย์จริง
นะคะตัวนี้เลย
ถ้าอาจารย์เปิดเรียนเมื่อไหร่ก็จะมาเรียนค่ะ
แล้วก็ตามด้วยคาถา